นะคะคำสำคัญเนี่ยคือ collaborative inquiry ซึ่งสำหรับข้าพเจ้าอะแต่ก่อนนี่มันมาคนละทีเนาะ collaboration ก็มาที collaborative learning มาที inquiry มาอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ collaborative inquiry ที่ได้เรียนรู้จากครั้งนี้ที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบชัดมากเลยอะที่อาจารย์ซาโตะอะท่านช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจชัดเจนอะนะคะแบบในในบรรยายของท่านเนี่ยจะมีการเรียนรู้แบบที่หนึ่งกับเรียนรู้แบบที่สองอะเรียนรู้แบบที่สองเนี่ยจริงๆก็คงเป็น jumping task นั่นแหละนะคะในแง่ของปรากฏการณ์ที่ชัดเจนแต่ว่าลึกเข้าไปข้างในนั้นเนี่ยนะคะการเรียนรู้แบบที่สองเนี่ยการเรียนรู้แบบที่หนึ่งมันคงแสวงหาคำตอบที่ถูกต้องที่ดีที่สุดนะเนาะแต่การเรียนเรียนรู้แบบที่สองเนี่ยคือ collaborative inquiry คือถ้าเราได้เรียนรู้แบบนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์การเรียนรู้ที่สำคัญน่ะคือเราจะมี collaborative inquiry competency อะนะคะเพราะฉะนั้นซึ่งตรงนี้อาจารย์อธิบายว่ามันมีสามองค์ประกอบ อาจารย์ไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกนะแต่ข้าพเจ้าพูดเองอะฟังอาจารย์แล้วเนี่ยมันมีสามองค์ประกอบนะคะใน collaborative อันที่หนึ่งก็คือเอ๊ะจะรู้ได้ไงไอ้สื่อสอบแบบที่แบบร่วมมือรวมพลังนะอันที่หนึ่งถ้ามันเป็น collaborative inquiry เรามีสมรรถนะตัวนี้จริงๆนะแล้วก็อันที่หนึ่ง listening relationship เนี่ยต้องต้องดีสัมพันธภาพเชิงการรับฟังจะต้องดีมากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มันคือ listening relationship เป็นเรื่องสำคัญ listening pedagogy จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ Teacher Ed ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ต้องสอนเรื่อง listening pedagogy นะคะถึงถึงมันถึงจะแบบได้ตัวนี้อันที่สองก็คือนะคะเป็นเรื่องของการพูดแต่การพูดตัวนี้มันเป็นการพูดไม่ได้สั่งไม่ได้สอนไม่ได้บอกคำตอบแต่เป็นการพูดแบบชวนคิดเชียร์ทำนั่นก็คือ exploratory talk เป็นการคุยแบบ explore น่ะนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ authentic learning หรือ authenticity เรียนรู้ลงไปให้ลึกถึง inner truth ถึงสัจธรรมของชีวิต